สไตล์ผมกับสไตล์ของท่านประยุทธ์ไม่เหมือนกันนะท่านสไตล์ของท่านเนี่ยท่านกู้เงินมาแจกของผมให้คนอื่นต่างประเทศกู้เงินมาสร้างให้เราแล้วเราเอาอไรายได้ไปจ่ายรายได้ในอนาคตไปจ่ายมันต,ต่างกันวิธ <c oughs> ีคิดเพราะว่าตัวเองยังหาเลียงให้ลูกให้หลานเป็นมรดกไม่ได้แต่เอามรดกในอนาคตลูกหลานมาใช้สวรเนี้ยเพราะว่าอีก2องสามเจเนเรชันสอรุ่นเนี่ยจะต้อง ชำระหนี้ให้กับประเทศโดยการเสียภาษีที่เพิ่มขึ้นโดยการทํางานที่หนักขึ้นประเทศจะได้เอาตัางไปใช้หนี้ที่กู้ของอวันนี้วันนี้ที่เพิ่มเพดา,านเงินกู้เป็น70%มันเปรียบเสม,มือนว่าเรามีรายได้ต่าแต่ไปกู้สูง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยห้เป็นี่ยเป็นวินัยการขังที่ดีที่สุด60%ก็อาการหนักแล้ววันนี้70%แล้วถ้าอยู่ต่ออีกก็เป็น80%ดสิบเปอร์เซ็นต์มันผมคิดว่าน่าห่วงตรงเนี้ยที่ว่าเราเนี่ยจับใจ่ายใช้สอยง่ายเกินไปเพราะเราคิดว่าไม่มีก็กูก้มันเป็นภาระทําให้ความขีดความสามารถในการพัฒนาตัวเองในข้างหน้าไม่มีขีดความสามารถในการจะปรับปรุงประเทศให้มันทันสมัยขึ้นก็ยากเพราะมันไม่ตังค์วันนี้ที่ต้องพูดเรื่อง Modernized Thailand เนก็เพราะว่าผม เป็นคนไทยคนหนึ่งเพื่ออยากให้ศักดิ์ศรีของคนไทยเนี่ยกลับคืนมาคนจนคนจนอยู่ในสภาพที่มันความเป็นมนุษย์มันต้องมีก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดเราไม่ได้พัฒนาตัวเองมา15ปีแค่ปีเดียวนี่มันก็ช้าขอแล้วนะอันนี้15ปีนี่มันตกโลกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามเทรนด์ให้ทันนะครับผมคิดว่าถ้า